ในยุคที่ทุกคนดูแลตัวเองให้สวยให้หล่อให้ดูดี ภายใต้ความสวยความหล่อที่คุณได้เห็นนั้น คุณจะสามารถแยกแยะได้หรือเปล่าว่า ใครคือคนสวยใครคือคนหล่อที่จะรักษาความร่ำรวยความมั่งคั่งได้ยาวนานที่สุด ถ้าคุณไม่มีวิชาโหงวเฮ้งคุณก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะบุคคลนั้นได้แต่ถ้าคุณได้รู้วิชาโหงวเฮ้งภายใต้ความสวยความหล่อที่คุณเห็น คุณจะสามารถแยกแยะได้อย่างทันที ถ้าคุณอยากรู้ซินแซจะมาแยกแยะให้ฟังนะคะ ความสวยความหล่อนะคะที่เรียกว่าสวยเรียกว่าหล่อเรียกว่าสมดุลนั้น จะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมด ห้า ประการด้วยกัน หนึ่ง เนินภูเขาทั้งห้าจะต้องสมดุลตอบรับกันเป็นอย่างดี ภูเขาทั้งห้าเราเรียกว่าหวูซาน ได้แก่ตำแหน่งของเนินหน้าผาก ได้แก่ตำแหน่งของเนินคาง เนินแก้มซ้ายแก้มขวา และเนินของจมูก แต่จุดไคลแม็กซ์จุดที่สองที่ต้องสังเกต ใครที่มีลักษณะของปลายจมูกที่มีแก้มซ้ายแก้มขวารองรับตรงที่ตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งแบบนี้เราเรียกว่าตำแหน่งเจ้าสัว จะเกิดในบุคคลที่จะได้เป็นใหญ่ บุคคลแบบนี้จะต้องมีมลทินบนใบหน้าน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลย คนสวยคนหล่อเดินมาหลายๆคน แต่คนที่เลิศที่สุดจะต้องเป็นคนที่ไร้มลทินมัวหมองมากที่สุด นั่นก็คือไร้ไฝ ไร้ฝ้า ไร้กระไร้จุดด่างดำ ไร้ริ้วรอยและรอยแผลเป็นที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญทางโหงวเฮ้งและใบหน้านั่นเอง โดยเฉพาะห้ามมีริ้วรอยบริเวณ ปลายคิ้วเหนือคิ้วและระหว่างคิ้ว เพราะตำแหน่งปลายคิ้วเหนือคิ้วและระหว่างคิ้วนั้น คือตำแหน่งที่ ประหารเงินเก็บและทำลายทัศนคติ ดังนั้นห้ามมีมลทินณจุดจุดนี้ที่ซินแสกล่าวมา ต่อมาตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่มักมีในคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วถ้าใครได้ลักษณะตาแบบนี้จะทำให้ใบหน้าของคุณดูสวยขึ้นมาทันที ประการที่สี่ก็คือลักษณะปลายคิ้วเชิดเล็กน้อย ปลายคิ้วสูงกว่าหัวตาเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้บ่งบอกถึงการบริหารงานการบริหารความสัมพันธ์ของทั้งผู้หญิงผู้ชายการใช้อำนาจและความเมตตาได้อย่างสมดุลจึงสามารถประคองธุรกิจได้ ถ้าใครมีคิ้วลักษณะแบบนี้บวกกับขนคิ้วที่เรียงตัวจากหัวคิ้วไปยังปลายคิ้วได้อย่างสวยงาม ก็มีโอกาสที่ท่านจะทำธุรกิจแล้วเจอคนที่ดีมาร่วมงานแล้วได้เจอแต่สิ่งที่ดีทำให้ท่านประคองธุรกิจได้ ต่อมาส่วนที่ควรจะต้องเชิดนะฮะของปลายตาเชิดและมุมปากที่ไม่ตก ปลายตาเชิดและมุมปากที่ไม่ตก เป็นการอ่านคนที่ฉลาดรู้จักวิเคราะห์และกำลังโชคดี อันที่ห้าถ้าคุณมีสามอย่างนี้นะคะยกขึ้นบนใบหน้าแล้วมีเนื้อแสดงว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นคนสวยคนหล่อที่พร้อมจะรับความมั่งคั่งได้ตลอดช่วงอายุไม่ว่าจะเป็นช่วงฟ้าช่วงคนช่วงดินนั่นก็คือปลายคิ้วที่สูงกว่าหัวคิ้วเล็กน้อยปลายตาที่เชิดมุมปากที่เชิดดังนั้นสามจุดทองตรงนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับปลายคิ้วเชิดปลายตาเชิดมุมปากเชิดเป็นตัวบ่งบอกว่าณขณะและห้วงเวลานั้นเป็นห้วงเวลาที่คุณมีความมั่งคั่งหรือมีโอกาสดีๆทางด้านการเงินห้าจุดนี้คือห้าจุดที่สำคัญที่บ่งบอกว่าถ้าคุณเกิดมาเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นดาราเป็นนางแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นคนที่ทำงานใช้หน้าใช้ตาหรือไม่ก็เป็นคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแล้วมีหน้าตาที่ดีคุณจะต้องรักษาห้าจุดนี้ให้เด็ดขาดรักษาจุดนี้ให้เรืองรองและมีออร่าเอาไว้นี่แหละคือสัญลักษณ์ที่ใช้ในการแยกแยะว่าคนสวยคนหล่อจะมีความมั่งคั่งมากกว่ากันและจุดสุดท้ายจุดที่หกคือการมีเนื้อตรงแก้มหรือถุงแก้มด้านล่างคนที่มีถุงแก้มเนื้อด้านล่างบวกกับมีติ่งหูนี่แหละค่ะคือคลังทรัพย์ที่ทรงพลังนะคะแล้วคุณนะคะลองสังเกตดูสิคะว่าตัวของคุณเองมีอย่างที่ซินแซบอกไหมของคุณมีความมั่งคั่งเกิดขึ้นณจุดใดบ้างและถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ศรัทธาในวิชาโหงวเฮ้งอยากปรึกษาโหงวเฮ้งแบบชัดเจนตรงไปตรงมาคุณอย่ารีรอที่มาปรึกษากับตงฟางซินแซแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าความมั่งคั่งบนใบหน้าของคุณเป็นอย่างไรเม้นกันเข้ามาแล้วเราจะมาวิเคราะห์กันพบกันค่ะ